หน่อยครับนะครับเพราะวันนี้พูดเลยว่าทั้ง
ค่ะ
3 มาแบบจิตอาสา
ใช่แล้ว
คือมาฟรี
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมพี่พูดถูกนะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับกลับไปก็แค่เสียงปรบมือครับ ขออีกทีได้ไหมฮะ
ด้วยก็ได้เสียงกรี๊ดด้วย
ตอนแรกนะเมื่อกี้พี่แอบแซว
ค่ะ
ตอนแรกก็เห็นนั่งกันเงียบเลยนะ
อ่า
เออ
นั่งกันเหมือนกับเพิ่งเดินมาเหนื่อยๆช้อ
นั่งพัก
เออ
ปปิ้งกันมาแล้ว
อ่า
ค่ะ
พอเทมขึ้นปั๊บกล้องปุ๊บ นะ
คือทุกอย่างพร้อมทันทีเลย
แล้วไล่มาเรื่อยๆนะ บางคนมีกล้องซ่อนด้วย
ค่ะ
อืม
อ่ะ
พอเป็นน้องนันนี่กล้องเพิ่มมาอีกนะ
ค่ะ แถมพอถึงคุณ Tungbeer มีป้ายไฟอีกพี่อาร์ม
โอ้โห ไม่ธรรมดาอ่ะให้ทักทายแฟนๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
พร้อมมาก
สวัสดีครับ Tungbeer จากสหภาพดนตรีครับผม
สวัสดีค่ะนันจากสหภาพดนตรีค่ะ
สวัสดีครับเทมจากสหภาพดนตรี
อ๋อ
ถามถึงผลงานกันหน่อยดีกว่า
นั่นสิคะแต่ละคนมีซิงเกิลหรือว่ามีเพลงอะไรแล้วผลงานตอนนี้ค่ะ
สำหรับ Tungbeer ครับผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลมาครับก็
ค่ะ
Shut Up and Dance ครับเป็นเพลง
ค่ะ
Electronic Music แล้วก็เป็นเพลงเต้นครับยังไงก็ฝากให้ไปดูทุกคนทุกคนเลย เพราะว่า
อย่างนี้ค่ะ
ภาพ MV สวยมากใช่แล้วก็เพิ่งปล่อยออกมาครับผม
อ๋อ ค่ะอย่างนี้ช่องทางการติดตามคือมีที่ไหนบ้างดาวน์โหลดอะไรจากไหนคะ
ครับ อ๋อครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับกับซิงเกิล Shut Up and Dance นะครับที่ดอกจัน 492 222 โทรออก 37 ครับ หรือว่าจะสามารถดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน iTunes Deezer KKBox และก็ Quick Play ครับ
นะฮะเจ้าของป้ายไฟนี่ก็คือบางทีซื้อ
ค่ะ
iPad iPhone แล้วก็ยังซื้อนะครับตัว Android มาเพื่อโหลดเพิ่ม
ครับ
นะฮะถ้าโหลดมากขนาดนั้นแนะนำว่าจ่ายเงินน้องเลยดีกว่านะครับ
ไม่ได้เราต้องสนับสนุนศิลปิน
เอาเหรอ
ผม
เออ
อ่ะนั้นบ้างนั้นบ้าง
ค่ะต่อไปนั้นค่ะ
ค่ะก็หนึ่งซิงเกิลเหมือนกันนะคะที่เพิ่งปล่อยไปก็ชื่อเพลงว่าหรือว่าเธอที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ดอกจัน
ค่ะ ค่ะ
492 222 โทรออกแล้วก็กด 36 นะคะส่วนอีกหนึ่งอัลบั้มหนึ่งนะคะซึ่งได้มีโอกาสร้อง
อืม ค่ะ
cover เพลงของพี่โตวสันต์นะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าข่าวร้ายหรือเปล่านะคะก็จะอยู่ในอัลบั้ม
อ๋อ
Acoustic Union นะคะยังไงก็หาซื้อกันได้เพราะว่าก็เหมาะที่จะเป็นมอบเป็นของขวัญ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับวันปีใหม่นี้นะคะก็ยังไงฝากด้วยนะคะอัลบั้มนั้นแล้วก็ตอนนี้นะคะหลายคนรออยู่นะคะสำหรับผลงานหนังนะคะภาพยนตร์นะคะเรื่อง
ค่ะ
Yes or No 2.5 นะคะ
ค่ะ
ใจเย็นนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ
<laughs>
อ๋อยังไม่ได้
แต่
อ๋อยังไม่ได้ถ่าย
ถ่าย
ว่ามีแน่นอนนะคะ
แต่ว่ามีแน่นอนอดใจรอสักนิดนึง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อ่ะมา
ครับ
ค่ะ
ครับผมของเทมตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลแรกอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเป็นแนวไหนตอนนี้ก็
อืม
รอติดตามแล้วกันนะครับ
นี่คุณเทมถนัดแนวแบบแนวเพลงแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
แล้ว จริงๆผมจะถนัด แสดงมากกว่าครับ ก็เลยตอนมาร้องเพลงเนี่ยต้องมานั่งหาแนวกันทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าได้ฟังแน่นอนอดใจรอสักนิดนึงเนาะ
ได้ฟังแน่นอนปีนี้ครับ แต่ว่านอกจากนั้นก็คือมีหนังนะครับ
ค่ะ
ที่ช่วยติดตามหนังเรื่อง Skin Trade ด้วยครับ ที่เล่นกับพี่จาพนมนะครับ
อ๋อ
ถ่ายจบไปแล้ว
ค่ะเราแสดงเป็นอะไรเอ่ยบทบาท
อันนี้แสดงเป็นตำรวจฮะ
อ๋อค่ะ ทำไมต้องหัวเราะอะค่ะคือมัน
เพราะว่าบทผมจะอยู่ประมาณแค่นี้ตำรวจทหารนักเลงอะไรกัน
เออ อ๋อนั่นแข็งแรงแข็งแรงอ๋อไม่ตำรวจก็นักเลงเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แล้วก็Mechanic ภาค 2 ที่ถ่ายกับเจสันสเตแธมก็กำลัง ยังถ่ายอยู่ครับ
โอ้โหเล่นหนังต่างประเทศด้วย
ครับผม
ไม่ธรรมดารับพระเอกเพิ่มสักคนไหมคะด้านขวามือ
ผมขอเป็นพระเอกก่อนแล้วกัน
<laughs> ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าววันนี้แน่นอนครับสหภาพดนตรีติดตามมาได้ก็ผ่านทางแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมครับอุดหนุน นะครับผลงานของพวกทั้ง3คนกันด้วยนะครับวันนี้มีหลายๆคนพูดถึงเรื่องของจิตอาสาขออีกสักคำถามหนึ่งก็แล้วกันก่อนส่งต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมแล้วก็มี
ค่ะ อ่ะ
The Family Gang มาอยู่กับเรากันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
พูดถึงจิตอาสาในแบบของเราถ้าเป็นเทมเองเทมจะทำอะไรครับ จิตอาสาคือการช่วยเหลือ
จริงๆแล้วพี่เทมเขาเตรียมไว้แล้วค่ะ
อุ้ยคืออะไรคะ
เตรียมไว้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ในภาษาที่เขาถนัดนะคะ
ประชาสัมพันธ์อะไรคะ
ขอสักนิดนึงค่ะพี่เทม
คือ
เชิญชวนเชิญชวน
ก่อนที่จะชวนผมขอถามว่าชื่ออีเวนต์นี้มีเป็นภาษาอังกฤษไหมฮะ หรือว่า มีเป็นภาษาอังกฤษไหมฮะเผื่อผมจะแปลให้คนต่างชาติ
เอาเลยค่ะเอาเลยพูดได้เลยค่ะ
ก็คือเป็น คนไทยขอมือหน่อย โอเค
อ๋อนี่เป็นอ๋อเป็นวิธีอย่างหนึ่ง
โอเค โอเค Okay. Good evening, ladies and gentlemen. I'd like to translate this just for your benefit, just in case you wanted to know. This is a charity event. This event has just invited about over 140 charity sort of communities to come and sell what they have, and all the money that's spent today goes to their separate charities. So whatever you can put in, it'll be a great help. Thank you.
ชัดเจนมาก
ยอดเยี่ยมมาก
นั่นก็แปล
ค่ะ
นะฮะ
ว่านะคะ แปลว่าเชิญชวนเนาะหลายๆคนนะคะ ให้เข้ามา
อืม
ทำบุญนะคะ มีกว่า
ค่ะ
140 มูลนิธิที่อยู่ใน
ใช่
ใช่แล้ว
โครงการนี้
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจะนำมาจ่าย
แน่นมาก ค่ะ
นะฮะมันจะไป
นี่เตรียมกันนานมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะหมายความว่าคนนี้จะตั้งแล้วคนนี้แปล
ถูกค่ะ
ใช่
แล้วจบโยนไปที่ถังเบียร์เลย
ไม่ต้องโทษนะ
ถูกต้องค่ะ
อา Tungbeer จะพูดอะไรต่อล่ะคะ
จริงๆผมก็มองเล็งๆมูลนิธิไว้ครับผมก็จะมีเสถียรธรรมสถานครับ
เออ ค่ะ
ครับ
ผมแล้วก็มูลนิธิสุขภาพไทยครับ
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
ใช่ครับก็จริงๆผมชอบ ชอบเขาเรียกอะไรแชร์ช่วยเหลือแล้วก็แบบทำบุญแบบนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้ปลูกจิตสำนึกตัวเองให้เป็นคนดีอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญคือเราได้ทำประโยชน์แล้วก็เป็น PR เป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้คนไทยร่วมมือกันทำความดีครับ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ค่ะน้องกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการแชร์ผ่านทาง
ค่ะ
Twitter
อืม
Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆที่เดี๋ยวนี้มันง่ายมากขึ้น
ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนหายนะคะก็อย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้ก็มีกระจกเงามูลนิธินะคะแล้วก็อีก
ครับผม
ค่ะ
หลากหลายมากมาย
ใช่
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่ากว่า
แล้ว
140 มูลนิธินะคะที่อยู่ในต้องบอกว่าคนไทยขอมือหน่อยนะคะที่บอกขอมือหน่อยได้ไหมคะขอมือหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม เดี๋ยว ขอมือ
ขอมือหน่อย
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะไม่เป็นไร
อ่าชัดเจนมาก
นี่นะคะก็
แต่ว่าช่วยชูขึ้นมาให้ครบทุกนิ้วนะฮะ
พี่อาร์มคะชูแบบนี้ได้ไหมคะชูแบบนี้ได้ไหม
ทำไมคะ
อ๋ออย่างนี้ได้อย่างนี้
คะ เอ อ
อย่างอื่นห้ามนะฮะ
อย่างอื่นห้ามนะครับ
นะฮะอย่าง
เราจะ
ครับ
นี้นะ
ไม่เสี่ยงเนาะเราจะไม่เสี่ยงกันชูทุกนิ้วนะคะก็ยังไง
เออ
โอเค
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือกันค่ะพวกเราสามคนก็ยังไงถ้าเป็นงานการกุศลหรือทำอะไรเพื่อสังคมพวกเราก็ชอบอยู่แล้ว
อืม
ใช่แล้วครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆ
ครับผม
ถ้างั้นวันนี้ครับทางรายการนะครับบ้านพระราม4ด้วยแล้วก็รวมถึงคนไทยขอมือหน่อยครั้งที่2ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3เลยครับน้องเทมน้องกันครับแล้วก็
เลย ค่ะ ค่ะ จากสามขอบคุณค่ะ
Tungbeer
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะได้ให้ลงไปพักกันแล้วก็อาจจะไปช่วยในการแชร์แล้วก็ช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินเนาะที่
อ่ะ ใช่ครับ
อย่างน้อยหากเราเป็นศิล